เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สี่ เมษายน ร้อยตำรวจเอกสนธยาคนทรัพย์ รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สภ.เมืองพัทยา รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท โดยเหตุเกิดภายในซอยเลียบหาดพัทยา หก ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบกลุ่มคนไทยซึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง และนักท่องเที่ยวชาวจีน ยืนโต้เถียงกันไปมาหลังมีคนมาสงบศึกที่ชกต่อยกันอย่างชุลมุน ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ตำรวจจึงเชิญตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยา โดยฝ่ายวินรถจักรยานยนต์รับจ้างให้ข้อมูลว่ากลุ่มคนจีนนั้นมากันสามคน เดินเข้าไปปัสสาวะในพื้นที่ส่วนบุคคลที่มีป้ายติดห้ามอย่างชัดเจน ทุกคนพยายามห้าม แต่ชาวจีนไม่ฟัง ทั้งยังมีทีท่าไม่พอใจหลังต่อว่าจึงได้มีการเกิดผลักกระชากคอเสื้อ ก่อนจะเข้าชกต่อยกันอย่างชุลมุนดังกล่าว เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา ได้เชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปสอบสวนหาสาเหตุ หากทั้งสองฝ่ายติดใจที่จะดำเนินคดี ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมาย แต่หากไม่ติดใจและไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดี ก็ทำการขอโทษขอโพย แล้วแยกย้ายกันกลับต่อไป
ผมแล้วผมก็เลยล็อกทั้งคู่ออก
อืมคือมันจะเข้าไปเยี่ยวเหรอ
แล้วมันก็ต่อยผม เขาเข้าไปเยี่ยวมันเขียนอยู่ว่า
อ่า
no total
อ่า เราเตือนเขาเหรอ
ใช่บอกดีๆแล้วมันก็ผลัก
เราไปบอกเขาว่าไง
ไอ้ you no total มันก็เยี่ยวจนสุดอ่ะ
อ่าอ่า
ขนาดพูดแล้วอ่ะ
อ่าแล้วไงต่อจากนั้น
มันมันก็ออกมาแล้วมันก็มองพอมองเสร็จไอ้คนที่ใส่แว่นที่กระดุมมันขาดอ่ะมันก็ผลักผลักไอ้คนไหนวะผลักอีกคนนึง
อืม อาฝากเพื่อนพี่
ใช่
อ่า
ผลักอีกคนนึงปุ๊บและนั่นมันก็ใส่อารมณ์ปุ๊บอย่างนี้เลยคือแบบไม่พอใจแล้วใช่มันก็ผลักไอ้ที่เขาถามว่าผลักอะไรแล้วมันก็ต่อย
อ่าอ่าโวยวาย อืมอืม อืมกระชุลมุนกันเลย
ใช่
อืม
แล้วผู้หญิงเขาเพิ่งมามันผู้หญิงพูดไม่ได้เพราะผู้หญิงเพิ่งมา
อืม
ผู้หญิงเพิ่งมาพี่
แต่ตรง
เลยน่ะ
อืมที่ฉี่เนี่ยเป็นที่สาธารณะใช่ไหม
ไม่ครับซอยซอยซอยหกเป็นซอยเดินเข้าห้องเขาเขาเขียนว่าห้ามเยี่ยว
อ๋อ อ๋อเป็นทางห้องเข้าห้อง
ใช่ทางเข้าห้องเขา
อ๋อ
มันเหม็นพี่ต้องวินด้วย
อืมก็เขียนเรียบร้อยเขียนป้าย
เขียนอยู่ โทรศัพท์อีก
อันนี้เสื้อแล้วก็เสื้อโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปแล้วพังเหรอ
ใช่โทรศัพท์พังกันคนละเครื่องเนี่ยมันสะบัดอ่ะมันตบอ่ะ
อ๋อ
แล้วเสื้ออีกตัวหนึ่งไปไหน
พี่เบน
อ้าวเราก็จะผลักอะไร
ไหนมันเยี่ยวตรงไหน
นี่ตรงนี้
คือเป็นยังไงเหตุการณ์ตอนแรก
เหตุการณ์มันเยี่ยวตรงนี้เราห้ามเยี่ยวมันมีป้ายเขียนอยู่ว่าห้ามเยี่ยว
อ่า อ่า
แล้วพอเราไปห้ามเราไปห้ามไม่ให้เยี่ยว
อ่า
เพื่อนมันกระโดดมาต่อยเลย
อ่า
ใช่เพื่อนมันกระโดดมาต่อยคราวนี้ก็ลุมเลย
อืม
ใช่ก็เลยเกิดเรื่องกันพักหนึ่ง
มันก็โวยวายไปเราห้าม
ก็โวยวายมันก็ดึงเสื้อของเพื่อน
อ่า
สองคนไม่ปล่อยเลยทำยังไงก็ไม่ปล่อยก็เลยลุย
คือเราห้ามมันมันโวยวายใส่เรา
เราห้ามแล้วมันโวยวายใส่เรามันกระชาก
ห้ามเยี่ยวเนี่ยนะ
ใช่แล้วมันก็กระดึงกระชากเสื้อขาดไปสองตัว
อืม อ๋อตรงนี้